สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ค่ะ วันนี้ก็เอาฝันความฝันมาตามความฝันของน้องจุ๊บจิ๊บเนาะค่ะ น้องจุ๊บจิ๊บงวดที่ผ่านมาฝันว่าไปขี่มอเตอร์ไซค์ชนแม่ป้า มอเตอร์ไซค์หกศูนย์สามสองเลขออกหกสามแม่ป้าอายุห้าสามเสียดายมากเนาะก็เฉียดแต่ว่าเลขทะเบียนรถน่ะมันเข้าหกสามตั้งแต่ต่องวดน้องก็ยังไม่ได้ฝันเลย มาแล้วก็ยังไม่ได้ฝันค่ะ วันนี้ก็มาตามโค้งสุดท้ายแม่นุชแล้วก็เลยได้ฝันน้องจุ๊บจิ๊บด้วยเลยค่ะ ก็งวดที่ผ่านมาฝันแม่นทั้งแม่และลูกเลยเนาะค่ะ งวดนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่าใครจะแม่นกว่ากันนะ <laughs> รอดูค่ะ
รอดู
เดี๋ยวประกวดกันสองคน
ประกวด
ใครจะได้ที่หนึ่ง <laughs> ค่ะ ก็ เดี๋ยวให้น้องจุ๊บจิ๊บเล่าความฝันเนาะงวดหนึ่งกันยายนหกแปดนี้ ก็เนี่ย แถวนี้ฝนจะตกเนาะตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
ฝนจะตกกำลังเริ่ม
เดี๋ยวเรารีบเล่าความฝันกันดีกว่าเนาะค่ะ น้องจุ๊บจิ๊บเล่าเลยค่ะ ว่าฝันยังไงบ้าง ฝันวันไหน
หนูฝันมื้อคืนจ้ะ
อ๋อเมื่อคืนค่ะ
จ้ะหนูฝันว่าหนูน่ะหนูน่ะคือไปนอนบ้านบ้านญาติจ้ะบ้านย่าอยู่วังหิน หนูกลับมามื้อมื้อเช้าหนูมาบอกให้แม่ฟังว่าหนูฝันหนูฝันเห็นอัน
อืม
คือจั่งอันเทวดาน่ะจ้ะ
ค่ะ
จ้ะแล้วแล้วเหาะลงมาน่ะแล้วเหาะลงมาหาว่าต่อหน้าหนูเลยเด้จ้ะเหาะลงมาว่านางโตรู้จักอันพ่อใหญ่เฒ่าๆชื่ออิหยังชื่อสุพินบ่เพิ่นว่าหนูก็ว่าหนูบ่รู้จักเด้จ้ะหนูหนูหัวแต่มานอนอยู่นี่มื้อแรกดูว่าหนูฝันนะจ้ะแน่หนูว่าแต่คนบ้านนี้บ่แม่นตัวนี้โอ้ปู่สิเบิ่งดวงให้เด้อเพิ่นว่าเพิ่นว่าปู่เด้อจ้ะเพิ่นว่าเดี๋ยวสิเบิ่งดวงให้หนูก็เลยแบมือเพิ่นบอกว่าแบมือมาเพิ่นน่ะแบหนูก็แบให้เพิ่นเพิ่นก็ว่าโหบ่ลำบากตัวนี่เพิ่นว่าอีหลีเด้อจ้ะบ่
อืม ค่ะ
เออ
ลำบากตัวนี่อันหนูก็ว่าบ่ลำบากแน่เด้อปู่คือซุมื้อนี้คือหากินยากแท้โอ้ยมันบ่รวยง่ายดอกนางเพิ่นว่า
เออ
อดเอาก่อนนะว่าเดี๋ยวก็รวยเองดอกแล้วว่าอื้อหนูว่าแม่นอยู่บ่จ้ะปู่นะแม่นจ้ะเดี๋ยวปู่สิให้ของดีเพิ่นว่าเพิ่นก็เขียนใส่มือหนูหกเจ็ดสี่เพิ่นว่า
ค่ะ โอ้
จ้ะแล้วเพิ่นก็ให้อีกเอาเลขสองตัวไปนำเด้อนี่ปู่สิให้ไปเสี่ยงโชคเพิ่นว่า
ค่ะ
อันสี่แปดจ้ะ
โอ้
หนูก็ว่าเอ้าอันตัวนี้ปู่ถืออีหลีบ่ถืออีหลีตัวเพิ่นว่าเพิ่นว่าจังซี่เด้อจ้ะ
อืม ค่ะ
เพิ่นว่าถืออีหลีนางไปซื้อเบิ่งให้ให้อันญาติพี่น้องพ่อแม่โตซื้อเบิ่งเลยเพิ่นว่าปู่บ่ได้ขี้ตัวบ่ได้ขี้โม้เด้เพิ่นว่าจ้ะ
อืม
จ้ะที่นี้หนูก็หนูก็เลยว่า ซั้นเดี๋ยวเดี๋ยวหนูสิบอกอีพ่อกับอีแม่ซื้อเด้อคันสิถูกคันถูกเดี๋ยวสิซื้อหัวหมูชุดใหญ่ๆถวายหนูว่าจั่งซี้จ้ะ
ค่ะ
เออเออคันหนูไปก็เลยหายพึบไปเลยจ้ะหนูก็เลยตื่นเลยจ้ะ
อืมค่ะ รอบนี้น้องจุ๊บจิ๊บก็ฝันได้เลขเลย
จ้ะ
ฝันว่ามีปู่คนแก่ๆคนนึง
จ้ะ
ไม่รู้จักเขา
บ่รู้จักจ้ะ
เหาะมาจากฟ้า
แม่นจ้ะ
เป็นเหมือนเทวดาเหรอคะ
จ้ะเป็นคือจั่งหอมันคือจั่งเทวดานะจ้ะแบบพึบมาต่อหน้าหนูเลยเหาะลงมาพึบต่อหน้าหนูเลยนะจ้ะ
อ๋อ อืม แต่น้องจุ๊บจิ๊บคิดว่าน่าจะเป็นเทวดา
จ้ะหนูคิดว่าจ้ะ
เหาะลงมาข้างล่าง
จ้ะ
และมาถามหาคนชื่อสุพิน
แม่นจ้ะ
น้องจุ๊บจิ๊บก็บอกว่าไม่รู้จักคนชื่อสุพิน
จ้ะ
มีไหมคะในบ้าน ปู่ปู่ไหมชื่ออะไร
บ่
บ่
บ่มีจ้ะ
ไม่มี อ๋อ
บ่มี
มนุษย์ไม่อยาก
ไม่มี
บ่ บ่เคยมีสุ
ไม่มี
บ่มี
พิน
ค่ะ
จ้ะบ่เคยมีคนชื่อสุพิน
ก็ก็สรุปน้องจุ๊บจิ๊บก็บอกกับเทวดาบอกกับปู่รูปนี้องค์นี้ไปว่าไม่มี อ่า แล้วก็เขาก็บอกว่ากับน้องจุ๊บจิ๊บว่าจะดูดวงให้ น้องจุ๊บจิ๊บก็แบมือให้สองข้าง
จ้ะแบมือสองข้างจ้ะ
เขาก็ดูดวงให้เขาบอกว่าเนี่ยน้องจุ๊บจิ๊บจะไม่ลำบาก แต่จุ๊บจิ๊บก็เลยเถียงไปว่าทำไมจะไม่ลำบากเนี่ยลำบากไม่รวยไม่มีเงิน เขาก็เลยบอกว่าให้ใจเย็นๆเดี๋ยวก็มี
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้ของดี แล้วก็เขียนเลขใส่มือให้ ก็คือเลข
หกเจ็ดสี่
หกเจ็ดสี่เขียนใส่มือให้เนาะ
แล้วก็เลข
เป็นเลขสีอะไรคะน้องจิ๊บ
มันเป็นหนูมันบ่แม่นสีนะจ้ะแบบว่าเพิ่นคือใช้แบบว่าไม้ซื่อๆนะจ้ะหนูรู้สึกได้ว่าเลาเขียนว่าอิหยังนะจ้ะ
อ๋อ อ๋อ ก็เหมือนกับว่าเวลาเขาเขียนนะเราก็รู้อยู่ว่าเขาเป็นเลขอะไร แต่มันไม่ไม่ไม่มีเป็นเลขมาแต่แต่เรารู้อยู่
แม่นจ้ะ จ้ะมันบ่มีอันนี้แต่รู้ว่ามันนี่มันบ่แม่นปากกานะจ้ะมันเป็นไม้
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะเนี่ยหกนี่เราก็รู้ว่าหกเจ็ดอย่างเงี้ยสี่อย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าเป็นเลขนี้ แต่มันจะไม่ปรากฏเลขไม่ปรากฏเป็นสี
แม่นจ้ะ
ก็คือความรู้สึกในความฝันเรารู้ว่าเป็นเลข
ใช่ เห็นเห็นเห็นว่าเป็นเลขนี้ค่ะ
แม่นจ้ะ
ก็
แล้วก็มีอะไรนะสี่แปด
สี่แปดด้วย
แม่นจ้ะสี่แปด
เลขสองตัวกับสามตัวค่ะ แล้วเขาก็หายไปเลย
จ้ะ
ก็คือว่าเหาะลงมาบอกเลข เขียนเลขให้ แล้วก็หายไปเลยค่ะ
จ้ะ
ก็ได้เลขเลย ไม่ต้องแปลแล้วแหละเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ต้องแปลไหมคะแม่นุช
บ่แม่ก็ว่าแปลบ่ต้องแปลเลย
เนาะ ได้เลขเลย
ได้เลขแล้ว
เอาเอาลองมึงแม่กับลูกไผสิแม่น
ค่ะ เดี๋ยวเลยลองดูนะ ค่ะนี่ค่ะเลขน้องจุ๊บจิ๊บก็คือหกเจ็ดสี่ที่เขาเขียนให้เนาะแล้วก็อันนี้อ่ะหกกับเก้าอ่ะมันอาจจะตีลังกาคำแก้วก็กันเก้าเจ็ดสี่ให้ด้วย
เออ สิแม่น ค่ะ
แล้วก็สี่แปดเลขสองตัวค่ะ ก็ตัวเลขก็สวยงามงวดหนึ่งกันยายนหกแปดค่ะ
ก็ไม่แน่พอจุ๊บจิ๊บก็ถือว่าเป็นคนที่
ฝันแม่นอยู่ตลอดตลอดอยู่แล้วค่ะ
ฝันแม่นอีกคนหนึ่งใช่ ถ้าหลุดก็หลุดไม่กี่งวดก็เข้าตลอด
ใช่ค่ะก็ฝันแม่นแข่งกับแม่นุชเลยเนาะ
สำหรับแนวทางความฝัน
อ่าแตกสามตัวนำอยู่ได
ค่ะ ค่ะ เคยเคยฝันเข้าสามตัวด้วยน้องจิ๊บอ่ะ
ค่ะเคยเข้า
ค่ะ
อันอันนั้นอันนั้นคลิปแรกเลยจ้ะ
ค่ะ แตกสามตัวเลยจำตอนนั้นจำได้ว่าอะไรนะมีแปดสามด้วย
ค่ะ เจ็ดสามเจ็ดบ่
เจ็ด เจ็ดแปดสาม
เออ
แปดสามเจ็ดเออ
เออ
เออแปด
แปดสามเจ็ด
ประมาณเนี้ยค่ะ
สามเจ็ด
ตอนนั้น
แมน
ที่เห็นเลขใยแมงมุม
ยายแมงมุม
แม่นจ้ะ
แปด
ค่ะน้อง
ครับ
สามเจ็ด
จิ๊บเคยออกสามตัว แต่แม่นุชยังไม่ออกสามตัวนะ
ออกครั้งหนึ่ง
ออกครั้งหนึ่งบ่
ที่ที่ออกสามสี่ห้าอะไร
อ๋อ สามสี่ห้าห้าสี่สาม
ที่บอกเออที่ฝันเห็นเสือน่ะ
ที่แม่ แม่เจอเสือ
เออ
สรุปแล้วเสมอกันออกสามตัวคนละงวด
สามตัวเลย <laughs> คนละงวด
<laughs> สรุปแล้วแม่นเสมอกัน
ค่ะ
เดี๋ยว อันนี้เลขของน้องจุ๊บจิ๊บในงวดนี้เนาะ ถ้าใครอยากรู้ว่าแม่นุชจะฝันเลขโค้งสุดท้ายว่าเลขอะไรก็เรารับชมคลิปต่อจากคลิปนี้เนาะลุงแก้วก็จะถ่ายฝันแม่นุชให้ให้ดูเลยค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะเลขน้องจุ๊บจิ๊บ
เลขสี่แปดนี่ก็ตรงกับเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เราเลยเนาะ
ค่ะแล้วก็
ครับ ว่า
รู้สึกว่าพ่อชัยจะฝันเห็น ที่ว่ารถน้องชายถูกชน พ่อชัยก็ให้เลขนี้มาเหมือนกันเนาะสี่แปด ค่ะ
เพราะว่างวดที่ผ่านมา
ค่ะ
อ่ามันออก สามตัวเลยทะเบียนมอเตอร์ไซค์ผมครับสี่แปดหกห้า
อืม
มันออกแปดหกห้าไปแล้ว
อืมอืม
เหลือสี่แปด ค่ะ นี่ค่ะเลขก็สวยงามเจ็ดสี่ก็ตรงกับหลายท่านเลยนะเลขเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดก็ตรงกับหลายท่านหกเจ็ดก็ตรงกับหลายท่าน ค่ะก็ตัดสองตัวด้วยเนาะบางทีมันไม่มาทั้งสามตัว อันนี้ก็เป็นเลขของน้องจุ๊บจิ๊บงวดนี้ก็เอาฝันช้าหน่อยน้องฝันช้าหน่อยก็อาจจะมีแค่คลิปนี้คลิปเดียวในงวดนี้เนาะค่ะก็รอลุ้นดูว่าเลขจะออกไหมค่ะได้ข่าวว่าน้องจะไปทำงานต่างจังหวัดด้วย
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ค่ะก็
ไปกรุงเทพ
ค่ะไปกรุงเทพถ้าเกิดว่าหลังจาก งวดนี้เลขออกหรือยังไงอะไรยังไงก็ต่อไปก็จะได้ตามความฝันน้องทางโทรศัพท์เอาเนาะ
จ้ะ
ค่ะยังไงก็จะตามให้อยู่แล้วเพราะน้องจิ๊บเขาฝันแม่นมากค่ะก็ คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะฝนก็จะตกด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็คิดถึงแม่อีกไปทำงานกรุงเทพ
<laughs> แม่หรือเปล่าคิดถึงลูก <laughs> คิดถึงทั้งสองคนตอนนั้นตอนนั้นแม่นุชไปทำงานจิ๊บอยู่จิ๊บคิดถึงแม่
คิดถึง อ่า
นี่รอบนี้จิ๊บไปเดี๋ยวแม่จะคิดถึงจิ๊บค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะ
ค่ะ
เราสามคนก็ลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะในช่องเขยอีสานใต้สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอให้เลขของจุ๊บจิ๊บแตกสามตัวตรงๆเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ครับ
ได้เข้าเนาะดีถ้าถูกรางวัลใหญ่ก็ไม่ต้องไปทำงาน <laughs> โอเคค่ะ
จ้ะ